เตรียมเครื่องผัดพะแนง จะทำพะแนงมะเขือพวง มะเขือพวง กะทิ หมูหั่นไว้แล้ว พริกแดง ผัดหมูผัดพริกแกงแล้วจ้า หอมหอมจ้า แกงพะแนง มะเขือพวง ผัดหมูให้หอมให้นุ่ม ไปก่อนหอมบ่จ้าพี่น้องจ้า หอมจ้า ผัดเนื้อให้สุกหอมอร่อยนุ่มๆ ผัดเนื้อให้มันนุ่มๆ เนื้อนุ่มแล้วเราก็เติมกะทิลงไปจ้า เติมกะทิลงไปให้เดือด เหลือหัวกะทิไว้นิดนึงนะจ๊ะ อันนี้เอาหัวล้วนๆไม่มีหางเลย เหลือไว้กันนิดนึงเผื่อเราได้ราดตอนที่เราทำเสร็จจ้า รอเดือดจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำปลาร้า โอ้บ่แม่นจ้า ลืมข้าว นึกว่าจะทำน้ำยาป่า <laughs> ปลาร้าบ่ใส่นะจ้า ซอสปรุงรส พอหม้อแกงเดือดปุ๊บกิ๊บปุ๊บกิ๊บนะจ้า เราก็ใส่มะเขือพวงลงไป ใส่มะเขือพวงลงไป โคเลโคเลโคเล โคเลโคเลจ้า รอเดือดแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกแดงจ้า รอชิมเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวรอสำเร็จอยู่จ้า เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเด้อพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อย ใส่ถ้วยไว้เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟจับกับข้าวสวยร้อนๆจ้า มาจ้า กินพะแนงกับข้าวสวยร้อนๆกัน